สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเดินชมตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ก็เก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ สวัสดี สิบสาม ล้านดวงใจกับหนึ่ง love ด้วยนะคะ เราจะไลฟ์สดไปพร้อมกับถ่ายวิดีโอนะคะทุกคนสวัสดีเพื่อน ในไลฟ์สดด้วยนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆใน วิดีโอด้วยนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในตลาดกัน ต่อกันเลยนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะผ้าไหมร้อยสีพันลาย หลากหลายลวดลาย สีเคมีสีธรรมชาตินะคะ ทุกคน ก็ จาก การทอมือนะคะนะคะ ส่วนใหญ่ จะเป็นช่างฝีมือช่างชาวบ้านนะคะ ก็ กลุ่มมีทั้งสีเคมีและสีธรรมชาตินะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูผ้าไหมนะทุกคน หลากหลายผ้าไหมเลยนะคะลวดลายนะคะ เนี่ยหลากหลายลวดลายนะคะ สวยงามนะคะ ร้านไหนก็สวยสวยทุกร้านนะทุกคน นะคะแอดมิน อยากให้ชมก่อนนะคะ ชมแล้วค่อยเลือกนะทุกคนนะคะ จะได้ดูได้หลายร้านพร้อมๆกันนะคะ หลากหลายเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เนี่ยตลาดผ้าไหมสุรินทร์นะคะทุกคน สวัสดีสิบห้าล้านดวงใจด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ เนี่ย อืม
จัดงานอะไรอ่ะ
นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผ้าต่อนะคะ เนี่ย สีธรรมชาติ สีดำนะคะทุกคนเนาะ
ไม่กระรอกก็ได้
เนี่ยนะคะ
ยิ่งทำกับอันลุยฟิล์มยิ่งสวยเครื่องหมายบวกอันลุยฟิล์มสีเขียวอ่ะเห็นเจเล่ขายไหม
เนี่ย สวยงามนะคะ ผ้าไหมอำเภอศรีขอรภูมินะคะน้องโหน่งนะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะทุกคน เนี่ย แอดมินพาชมผ้าไหมสวยๆนะคะ อันนี้ผ้าไหมจากอำเภอศรีขอรภูมินะคะเขาขายผ้าไหมแปรรูปผ้าไหมมาเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าสวยๆนะคะอย่างทั้งย่ามแล้วก็กระเป๋าแบบทันสมัยด้วยนะทุกคนนี่กระเป๋าทันสมัย นี่นะคะ เนี่ยโอเค เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ สวยงามนะคะทุกคน
ลองลองลองจากอันนี้ว่า จะได้ให้ส่งให้ลูกค้าไลฟ์ก่อน ลอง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 ทำอันนี้ใส่กับอันเอาเอา
อันนี้ผ้าไหมคุณชาดอนผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ น้องมีไลฟ์สดที่บอกจะดูร้านของน้องชาดอนนะคะผ้าไหมสุรินทร์นะคะเขาบอกให้ไลฟ์ชมกระเป๋านะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไม่รู้น้องไปอยู่ตรงจุดไหนนะ มีกระเป๋าหลากหลายนะคะ ของคุณชาดอนผ้าไหมสุรินทร์นะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็มีคนอยาก เนี่ยเป็นผ้าสีธรรมชาตินะคะ ผ้าทอมือสีธรรมชาตินะคะ ร้านของคุณชาดอน นะคะ อันนี้นะคะ มารีวิวให้ชมแล้วนะคะกระเป๋าสวยๆนะคะ ทุกคนก็ติดต่อได้ทาง Facebook เลยนะคะ ชาดอนผ้าไหมทอมือสุรินทร์นะคะ เนี่ยสี เคมีสีธรรมชาตินะคะ มีเพื่อนๆอยากชมกระเป๋าคุณชาดอนนะคะ ก็เราเราก็พามาให้ชมแล้วนะคะ มีตั้งแต่กระเป๋ากระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะกระเป๋าเครื่องสำอางนะ เนี่ยกระเป๋า หลากหลายเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เนี่ยร้านคุณชาดอนผ้าไหม ทอมือสุรินทร์นะคะ เนี่ยหลากหลายสวยงามเลยนะคะ แล้วก็มีกับมีกระเป๋า เนี่ยไม่ค่อยชัดหรือเปล่า ย้อนแสงหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะไม่ไม่ชัดเลยเพื่อนๆไม่ชัดเลย นะคะ เนี่ยฝั่งนี้ชัดไหม อืม เป๋าหลากหลายเลยนะคะ ร้านคุณชาดอนนะคะผ้าไหมทอมือสุรินทร์นะคะ อ่ะเนี่ยเออ ไม่ไม่ อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว แสงเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคน นะคะ อันนี้คือร้านคุณชาดอนนะคะ ที่มีคนทักทายมานะคะ อยากอยากชมเนาะ ก็พามาชมพับกระเป๋านะรีวิวกระเป๋าให้นะทุกคนเนาะ เนี่ย สวยๆงามเลยนะคะ ไป ชาดอนมีคนเขาติดต่อกับพี่ด้วยของเธอน่ะ มีคนทักไปไหม
ยังยัง
ผ้าไหมทอมือสุรินทร์นะคะ Facebook อะไรนะ
ตามนี้เลยครับ
อ๋อนะคะ อ่าก็สนใจนะคะของคุณเนี่ยอันนี้คือร้านคุณชาดอนนะคะ ก็เรา ตามที่ แอดมินแนะนำมานะคะ ก็พามาร้านคุณชาดอนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคน
ก็มี
ลายลายลายอะไรนะลายอะไรนะ
น้ำไหลสายฝน
น้ำไหลสายฝนนะทุกคน
ก็มีทั้งโยมลูกทับทิม
อืม
เปลือกประกูด โยมครั่ง
อันนี้มันมันเหมือนกับผ้าเหยียบ
เปลือกประดู
ผ้าเหยียบด้วยใช่ไหมเดี๋ยว
ครับผมเหยียบด้วย
อืมนะคะทุกคน
อันนี้เหมาะที่จะตัดชุด
เหมาะที่จะจะตัดชุดนะคะทุกคนเนาะ
ครับครับ แล้วใช้
อืม
ไหม ไหมเปลือก
ไม้เปลือกทั้งพุ่งทั้งยืนเลยเท่าไหร่คะ เนี่ย
อันนี้เม็ดละพันครับ
เม็ดละพัน
ครับ
ตัดกางเกงได้ตัดเสื้อ
โอ้ยตัดกางเกงสวยเลยตัดเสื้อก็สวย
สวยนะตัดเสื้อก็สวยนะคะ อันไหนชัดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันไหน นั่นนี่นะคะทุกคนเขาเขาเรียกเหยียบอะไรนะเหยียบ
ยกดอก
ยกดอก
ยกดอกลายลูกแก้ว
ยกยกดอกลายลูกแก้วนะคะทุกคน
ครับครับ
อันนี้เขาเรียกสีธรรมชาติจากอะไร ธรรมชาติหรือเคมี
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวยืน ยืนย้อมครั่ง
อืม
ยืนย้อมครั่งส่วนตัวพุ่งเนี่ยดูว่า ลายตัวนี้ย้อมลูกทับทิม
อืม อืม
อันนี้เปลือกประด
อื
ู
ม นะคะ
ไอ้สีเหลืองๆนี่เปลือกประโบ
อืม ย้อมหลายสีมากเลย
ครับ ไอ้แถบนี้ไอ้
อ่า อ่าอ่า
ปลูกไม้แดง
อ๋อครับผม
ครับ
นะคะ
ก่อนกว่ากว่าจะได้งานชิ้นนี้มาก็ต้องรอรอให้มันลงลงเครือแต่ละละหัวนะครับ
อืม
ครับ เครือตัวนี้
อันนี้ย้อมครั้งเดียวไหม
ไม่ครับผมเป็นปีกว่าจะได้ชิ้นนี้
อ๋อเหรอคะอ่าอ่าอ่าเป็นปี
ครับ ก็ได้มาสองชิ้น
นะคะ
อันนี้ลงเมื่อวาน
เม็ดละพันเหรอคะ
ครับเม็ดละพัน
เม็ดละพันนะคะ
ธรรมชาติพุ่งยืนธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ ธรรมชาติทั้งพุ่งทั้งยืนเลย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน
ครับธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเธอโชว์อีกลายให้สิ นะคะโชว์อีกลาย ลายที่กำลัง ฮิตอยู่เดี๋ยวนี้ตอนเนี้ย
ขายดีครับ
ขายดี
เป็นงานขายดี
อ่าเป็นไง
อันนี้เพิ่งตัดเมื่อคืนยัง
ราราคาราคาเบาๆด้วยเนาะ
ครับ
ราคาเม็ดละพันนะทุกคนก็เป็นลายสายฝน
ครับ
น้ำไหลนะตัดเสื้อก็ได้ทำกางเกงยิ่งสวยเลยนะทุกคน
ครับทำกางเกงอ่ะสวยกระโปรงก็สวย
เนี่ยเม็ดละพันกระโปรงก็สวยนะคะ
ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าถ้าเป็นโทนกางเกงจะเด่นกว่านะเพราะว่ามันเป็นลายยาว
ใช่ครับ
นะคะลายยาวนะคะทุกคนมาที่ติดต่อได้ทางชาดอนผ้าไหมทอมือสุรินทร์นะคะ
ครับผมเดี๋ยวส่งให้ส่งฟรีทั่วประเทศ
ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ซื้อ แล้ววันนั้นที่มัดอยู่เป็นลายอะไรนะที่พี่ตะวันมาวันนั้นอะที่ชาดอนมัดอยู่
ไอ้นั้นลายอำเภอเมืองครับผม
ลายอำเภอเมืองเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วยังไม่ได้ย้อมครับ
เสร็จยังไม่ได้ย้อมอ๋อติดออเดอร์วัดอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้กำลังติดออเดอร์วัด แล้วก็ติดออเดอร์ส่งวางอยู่เยอะอยู่ประมาณสามสามพันเม็ดนะ
นะ อืม สามพันเมตรเหรอคะอ๋อ
อันนี้ออเดอร์มาล่าสุดครับ
โอเค อ่าแล้วเราจะเห็นไหมเนี่ย <laughs> เราจะได้ชมไหมเราจะได้ยนต์โฉมเมื่อไหร่ที่จะออกมาตอนนั้นอันอันที่จะออกใหม่อ่ะ
น่าจะ น่าจะกลางเดือนกุมภาน่าจะมีออกมามั่ง
อืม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 
กลางเดือนกุมภา
อ๋อครับผม
ครับ
นะคะ ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านเดินชมตลาดนัดผ้าไหมไลฟ์สดด้วยแล้วก็ทำวิดีโอ พิชดอนก็แนะนำเป็นผ้าสีธรรมชาติทั้งพุ่งทั้งยืน
ครับ
ไหมเปลือกนะคะก็เป็น เม็ดละ หนึ่งพัน บาทนะทุกคนติดต่อทางได้เลยนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า
ครับครับ
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดนะคะ
อันนี้ทำเองทุกขั้นตอนครับ ครับ
ต้องกราบประทานอภัยด้วยนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวแอดมินจะไลฟ์สดต่อแล้วก็แต่จะจบวิดีโอก่อนนะคะทุกคนเนาะ นะคะ
ฝากด้วยครับ
ค่ะขอบคุณคุณชาดอนด้วยนะคะที่มาส่งว่ามาแนะนำผ้าเปลือกวันนี้นะคะแล้วก็สี ลายน้ำไหลกับอะไรนะ
น้ำไหลสายฝน
สายฝนในวันนี้นะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะไลฟ์สดยังไปต่อนะคะทุกคนแต่เราขอจบวิดีโอก่อนนะคะ